บาท
เด้อเหรอ
เจ็บปานแสงอาสุนี โนตี สา
นี่บ่บ่แม่นเสียสีส้มนี่ติผู้บ่าวมัดซี่นะฮะ เอ๊ะ
โอ้ยเตน้อ ขาดบ่ถึงได้นั่งหายจากเวร แท้ ว่าอีหยัง นะพระเวทหายอยู่ปาง พระเวทหาย อยู่ปาง ตรัสสั่ง คำเน แค่
มันเป็นจังซี่บ่ติผู้หญิงเนี่ยเหรอ
เสด็จ จึงแถลงเขาลายงานบอกพันเขาหา
ขั้นเขามาตายยังไปหาทำไมลูกอ่ะ
เที่ยวอย่างหน้าเบาเมาเมีย มาขี้ขาดอนุญาตที่เจ้าพนางเบาตอมคำ เสด็จพี่ บ่เห็นลูกอีหลีบ่เลี้ยงบ่ใหญ่ไปบ่เป็น คือบ่บอกมาสิผู้ข้าสิเอากันหาชาลีเข้าไปในดงในป่านะ ผู้ข้าสิบ่ได้นำหานำตามนำตอนปานนี้เสด็จพี่เอ้ยบ่เบิ่งลูกให้ผู้ข้าในบ่เสด็จพี่
บ่ปาก บ่ปากสั่ง
แม่นสิเว้า ใจใจ อ้ายบ่เงียงหู ฟัง แม่นสิสั่งแนวไหน จังใส่ความโน เลือ เพียงแต่กราบมาสา เพียงหายังหลุดเทียดใหญ่ เมื่อชีวิตกายใจ มอบให้อายเท่านั้นอย่าปั่นทวงตัวผู้สาว นะเมียนสีบอนมันหมายหลายที่ ทุนทางพระกะบ่ปากบอกจากตานแต่ยางได้ นะมาเทียนอังกะจึงได้ ออกเที่ยวตามหา เลียมสาลาริมหนองได้พองเอินทางเอิน ว่ากันหาเมียนี่เอิ กันหาเอ้ยลูกหลา สาลี ยินเสียงแม่บ่ลูกไปเล่นไปลีอยู่ใส่ลูกหลา ยินเสียงแม่กลับมาหาแม่เด้อครับ กันหาเอ้ยพาน้องไปเล่นอยู่ใส่นอสาลี นึกมาตายตกน้ำเมียกะลงดองไป โอ้ นึกว่าตายตกโท มเมียกะลงโน ไป คัน เห็นแต่ห้อยพวกเจ้านะลูกบ่แม่นเงือกขาบเจ้าไปกินแล้วบ่ล่ะบ่แม่นแขกขาบเจ้าไปกินแล้วบ่ลูก เปิดใบบัวส่องเบิ่งก่อนนะ กันหาเอ้ย สาลี โอ้ยอยู่ใส่เนาะล่ะ นึกมาตายตกน้ำเมียกะลงดอกไป โอ้ นึกมาตายตกผมเมียกะลงนอไป คัน เห็นแต่ห้อยจะลงน้ำเห็นแต่ห้อยเอ้ยจะลง เห็นแต่ห้อยเจ้าอาบน้ำห้อยนั้น ในสวนสูนนะสาลาบนใจยวงมองมา บ่เห็นห่างเมื่อสู่ทางเที่ยวคนจนสีแจ้งสว่างตา นะมาที่นางอิดเมื่อยลาบ่เป็นท่าดองผิดหวังใจ กะยัง ยังนิดดังสิตีดองปลูกเมีย เป็นเวียงเวียน สมองเตือนานิจวน ในหอนเศร้า นานีตุนพระเมเจ้าเอาอ่างประทาย นะคืนมาพระบาทไทย วางสีไทย ต้องทางถึงผ่านหัวเตืองตาลายสามี คลายลมตอง หา นางมองบ่เห็น หน้า เสด็จพี่ หา นางมองมองบ่เห็นหน้า พระสันทางเอ้ยน้อง มีมีสาร ทาลุมนะลง ดินดาวดาว ลมลง ดอกไม้มาที่ลามนะก็ เท้าตาย
โอ้ยสมาหงายหลังต่ำจังซั่นล่ะแม่ใหญ่ มัดซี มัดซีเอ้ย เอา ล้มใส่พุ่มดอกไม้มุนอะยะบัดนี้
แม่ใหญ่ว่าเซาถ่อแค้นว่าซังแฮง <laughs> ให้นำไม่ให้แต่ตนเศร้าเถาะครับนะ
เศร้าจังใดแม่ใหญ่เอ้ย
เศร้าให้ถอใจสิขาดน้ำไม่ใหญ่ใจสิขาด
ขาดก็ตายโลดสิมาแก่เขาหาดอก
เว้าดูถูกผู้ฟังแท้
ห่วยเริ่มสิเป็นโกงแล้วเด้อบัดนี้ มัดซี อ้ายเว้าเล่นซื่อๆพระเวทขอโทษ มัดซี
ตายโลดว่านะไม่ใหญ่ว่า เราปฏิสั่งคักเติบตัว
ข่อยให้ก็บ่รู้ตวนข่อยคือมัดซีติไง มัดซีจ๋าขึ้นมาก่อนล่ะ ล่ะมัดซี พี่หักหยอกเจ้าเล่นลองใจเจ้าเบิ่ง ในที่สุดเจ้าก็ตายนี่จากพี่พระเวทอีหลีติลา แม่นผู้ใดสิมาหาหมากไม้สู่สันละบัดนี้ สิได้สันหยังบ่ละบัดนี้ พี่สิบำเพ็ญจังใดสิตั้งอกตั้งใจสิบำเพ็ญได้จังใด มันสิ มันสิ มันเป็นข่อยไห้อีหลีแล้วติบัดนี้ นี่เฮ้อ พระเวทเจ้า พระเวทเจ้า เห็นนาดนางมัดเสียง มีสัญญีสลบตายขั้นต่อตา ขั้นตรงน้ำนา หมดปัญญาไว้เงาง่วงปานดวงใจ สิหลุดขาดธาตุและขันธ์สิแตกมางวางทิมดอกพำกันแม่ใหญ่เอ้ย ขาดลาดจับดอกเนียงคัน